จะไปกันเลยครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
ครับ เอาละครับก่อนที่จะไปพิสูจน์ว่าขนมจีนน้ำยาเขาทำกันเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันว่าไอการทำขนมจีนเนี่ยมันเป็นยังไงและขนมจีนเนี่ยชื่อจีน เป็นของจีนหรือเปล่า
เอาครับ
พี่ชัชวาลอธิบายหน่อยดิเพราะว่าขนมจีนขนมจีน
เป็นของคนไทย
ของคนไทยเหรอ
ของเป็นของคนไทยครับ
ช่วงที่สามพิสูจน์ของ
จีนเนี่ยนะครับ เอาไปผัดผัดใส่หมูใส่เห็ดใส่อะไรเงี้ยได้ไหม
ตรงนั้นที่อิตาลีเลยนะครับสปาเกตตี้ครับ
ครับผมครับครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไทยแลนด์ครับผม
อ๋อครับผมไม่ถามแล้วครับครับครับผม
คือขนมจีนครับทานกับน้ำยาครับผม
อ๋อขนมจีนกับน้ำยานะครับอ๋อ
ครับผม ใช่ครับ
คุยเรื่องขนมจีนจะพุ่งไปสปาเกตตี้อีกแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปสปาเกตตี้จะคุยเรื่องอะไรเนี่ยฮะขอบคุณ
วิธีทำต่อไปคือไอ้เครื่องของพี่เนี่ย
ครับ
สมัยก่อนขนมจีนก็ใช้ใส่ใส่กระด้งเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเป็นเส้นใช่ไหม
ใช่
แล้วตอนนี้พี่คิดยังไงถึงมาใส่ตัวนี้
ใช่ อ่า
คิดเอง
ไอตัวนี้เครื่องนี้เราเราเรา apply มาจากโรงงานผลิตเราทำเป็นรูปลักษณ์ซึ่งเฉพาะไอเครื่องตัวนี้สามารถขึ้นห้างได้แล้วครับทุกวันนี้ขนมจีนเราบุกห้างแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
เครื่องผลิตตัวนี้ไปอยู่ทุกห้างแล้วครับ
เลยฮะ
ครับผม
แล้วที่บ้านพี่นะที่ที่ที่พนมอ่ะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้นพนมสารคามบ้านผมมหาสารคามนะครับ
อ๋อมหาสารคามอ๋อมหาสารคามใกล้ใกล้สุราษฎร์ธานี
ครับผม อ๋อนั้นไปคนละเรื่องแล้วครับ
อ๋อเหรอครับเอ๊ะ
ออกทะเลไปแล้วครับ
เอ๊ะผมกินอะไรเข้าไปเนี่ยงงมากเลย
เฮ้ยผมว่าจะแป้งหมดก็จับแกบดลงหม้อไปซะเลยหมดแล้วหมดลาวไป
เสร็จปุ๊บอันนี้ขั้นตอนหนึ่งละ
ครับ
ใส่เข้าไป
อ่าอันนี้คือเรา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 โรยพอโรยอันนี้แป้งตัวนี้อยู่ในเครื่องเนี่ยเป็นแป้งที่ที่จบแล้วนะครับมาจากการหมักการกระบวนการผลิตหมักจบเรียบร้อยนะครับ
ครับ
เราก็เอาแป้งมาเทใส่ใส่เครื่องตัวนี้แป้งเหลวนะครับ
ฮะ
เทใส่เครื่องตัวนี้แล้วก็โรยตัวนี้เป็นตัวโรยครับเป็นเครื่องโรย โรยลงไปนะครับถ้าน้ำร้อนได้ที่
อ๋อ
เส้นก็จะฟูขึ้นมาครับลอยขึ้นมาก็นั้นคือสุกแล้วครับ
เส้นไม่มีขาด
ไม่มีขาดครับผม
อ๋อเส้นไม่มีขาดนี่หมายความว่ามันเกิดจากที่เราหมักมาห้าวันนี้
ครับ เส้นขาดไม่ขาดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกระบวนการการหมัก
อ๋อ
กระบวนการวิธีการทำเทคนิคในการทำครับ
เลยฮะ
อของเรานะครับนอกจากเส้นมาตรฐานข้าวเจ้าสีขาวทั่วไปที่เคยเห็นนะครับ
เออใช่ใช่ ครับ
ก็จะมีเส้นสีสันต่างๆอีกนะครับ
โอ้ขนมจีนนี่มีหลายสี
ใช่ครับ
อ่ะพี่ทำยังไง
เส้นแครอท เส้นชาเขียวใบเตย
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วเส้นแครอทที่ทำออกมาเป็นไงครับมิ
ไม่ยากเลยนะครับเพียงแต่เคยเห็นแครอทไหมครับ
ฮะ อ่ะเคยเห็นครับ
ครับผมเอาหัวแครอทเนี่ยนะครับมาหั่นแล้วก็
ฮะ
บดให้ละเอียดนะครับคั้นเอาน้ำน้ำแครอทไปผสมกับแป้งนะครับ
อ๋อ โอ้นี่ไปอยู่ทางเหนือเลยเขาเอาแครอทมาฝาก
คิกขุจริงๆคิกขุไม่ดูอายุ
เท่าที่พี่ทำมาเนี่ยได้รับความนิยมไหมคนชอบไหม
คน เส้นสีต่างๆมีมากมายเส้นอัญชันเส้นอัญชันก็สีก็จะออกสีมากเกินไปเส้น้น้ำแตงโมก็แดงเกินไปลูกค้าก็ไม่ตอบรับแต่ทีนี้ที่ร้านของเราเนี่ยมีเส้นชาเขียวใบเตย
โอ
ซึ่งเอาชาเขียวผสมกับใบเต้ยแล้วก็เส้นแครอทแล้วก็เส้นสีขาวข้าวเจ้าทั่วไปนะครับ
โอ อ๋อ อ๋อ
เราก็จะสลับวันในการผลิต
อ่าอ่าพูดง่ายๆก็ทำขึ้นมาเพื่อแฟชั่นให้มันดูสีสันหน่อยนะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าไม่รับความนิยมเราก็ไม่เอาแต่ในที่สุดเนี่ยก็คือ
ใช่ครับ
ขนมจีน
ขนมจีนครับ
อันนี้ที่คนกลับมาสนใจมากที่สุด
ทาน ทานกับน้ำยาก็รสชาติไม่ผิดเพี้ยนนะครับเหมือนเดิมครับผม
อ๋อ อ้าวแล้วทางอีสานนะก็ทานกับส้มตำอะไรเงี้ยนะ
เอาได้ครับได้ครับ
อ๋อ
ตำซั่วเขาเรียกว่าตำซั่วที่อีสานนะครับได้เลยครับถ้าสดๆอย่างนี้ยิ่งอร่อยนะครับ
เหรอฮะ อ๋อ โอ้แจ๋วเลยโอ้อย่างนี้ถ้าก็สุกแล้ว
สุกแล้วครับ
แล้วก็มือโอ้
โอ้เอาทีครับลองลองครับเชิญเลยครับ
ก็ <laughs> ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเอานี้ดีกว่าครับเออ นี่ นี่วิธีการนะครับและแช่น้ำเย็นเลย
แช่น้ำเย็นครับ
แต่ไม่ต้องใช้น้ำแข็ง
ไม่ต้องครับ
อ๋อใช้น้ำเย็นธรรมดา
ถ้าถ้าอย่างพี่ต้องแช่น้ำแข็งครับ ถ้ามืออาชีพไม่ต้องครับ
เออครับผมครับเข้าใจแล้วครับผมเข้าใจแล้วครับผม
ไม่ใช่แค่ขนมจีนเส้นสดอย่างเดียวครับมุกสดด้วยเยี่ยม
แล้วนี่ก็เป็นหน้าตานะครับนี่ก็มี
มีน้ำยา
แกงต่างๆน้ำจีนน้ำยาน้ำพริก
น้ำยาครับผม น้ำยาของเราแกงทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดชนิดครับ
ฮะ
เจ็ดชนิด
โอ้โหนี่สุดๆเลยไปเลยอืมโอ้โหน่าทานมากนะครับ
ครับ
อร่อยครับ โอ้ลูกค้าเยอะมากเลยครับเดินไปทางลูกค้านิดเลยครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะครับ อืม
สุดยอดที่ว่าลูกค้าหรือน้ำยาครับพี่
มันยอดเยี่ยมมากนะครับสำหรับฝีมือการทำขนมจีนนะครับแล้วท่านคิดลองคิดดูนะครับ ขนมจีนนี่ทำให้เรารวยได้รวยแบบไม่มีเหตุผลโอ้โหอยากจะรู้ว่า รวยยังไงก็อย่าลืมติดต่อพี่ชัชวาลครับเลยครับ แล้วก็ อ๋อต้องใช้เบอร์โทรศัพท์สักนิดหนึ่งดูจากนี่แล้วกันครับนี่เลยแป๊บข้างหน้านี่เลยนะครับติดต่อมาได้ที่นี่เลยแล้วพี่ชัชวาลเขาจะอธิบายให้ฟังว่าทำอย่างไรถึงจะ